โมดูลที่3นะครับจะว่ากันด้วยเรื่องของหลักการวิเคราะห์การซื้อทรัพย์เพื่อมาลงทุน อันนี้คือพี่บอกว่าทุกอย่างแต่ละโมดูลมันมีความสำคัญแล้วก็มีลักษณะเฉพาะตัวของแต่ละโมดูลหมดเลยนะครับ มีข้อดีที่ให้ความสำคัญเราทุกคนควรจะต้องศึกษาให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับแต่ละโมดูลเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าแต่ละคนมีจุดอ่อนจุดแข็งเรื่องอะไร แล้วก็จะไม่แบบฉันไม่ชอบอันนี้หรือไม่ถนัดอันนี้ก็จะไม่พยายามไปเรียนรู้หรืออยู่ห่างจากมันนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าเรารู้จุดอ่อนของเราเนี่ยเราควรพยายามเน้นแล้วก็ศึกษาแล้วก็เข้าใจโดยถ่องแท้ครับ มันจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็เกิดผลดีกับเรา แล้วก็เกิดผลลัพธ์กับเราได้อย่างเต็มที่นะครับ ทีนี้โมดูล3เนี่ยว่ากันด้วยเรื่องของภาพรวมต่างๆนะครับ จะเน้นในเรื่องของตัวเลขนะครับ ตัวเลขในการที่บ่งบอกในเรื่องของราคาซื้อเข้า ราคาขาย ราคาประเมิน ราคาตลาด เราต้องตีโจทย์ตัวนี้แก้เคสตัวนี้ให้แตกนะครับ ว่า ระดับบ้านของเราที่เราได้มาเนี่ยมันอยู่ในระดับไหน หรือมีความเหมาะสมยังไงบ้างนะครับ ถ้าในเรื่องของการวิเคราะห์ต่างๆ ในเรื่องของโมดูล1โมดูล2เนี่ยผ่านมาแล้วเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตัวกรองอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันกรองทีนี้กรองในเรื่องของความเป็นจริงแล้ว ในเรื่องของโลกภายนอก หรือในโลกของความเป็นจริงแล้วว่าเราอ่ะพอได้สมมุตินะครับไอ้ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรก่อน แต่ว่ามันเป็นตัวบอกว่าเราควรจะไปต่อหรือเราควรจะหยุดดีนะครับ คือถ้าเราหยุดได้ก็คือหยุดไม่ต้องไปต่อโมดูล4 5 6 อะไรต่อไปแล้ว เพราะว่ามันจะเป็นตัวบอกอีกตัวหนึ่งเหมือนกันว่าเราอ่ะจะขายออกง่ายหรือขายออกเร็ว หรือจะมีกำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่ทุกอย่างจะมีตัวโมดูล3เนี่ยครับมาเป็นตัวเฉลย หรือมาเป็นตัวตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราได้ปรับปรุงบ้านเพื่อเชิงธุรกิจนะครับ เพื่องานอสังหาหลังหนึ่งสมมติว่าเป็นหลังเดียวหลังหนึ่งของเราเนี่ยเราอ่ะไม่ได้แข่งกับตัวเองใช่ไหมครับคนที่เคยทำงานมาแล้วเนี่ยทุกคนจะรู้ดีเลย หรือทุกคนที่เป็นมือใหม่ หรือคนที่เริ่มต้นมือใหม่ก็ฟังไว้ก็ได้นะครับ ว่าถือว่าเป็นความสำคัญอีกเรื่องนึงเหมือนกัน เพราะว่ามันมีการแข่งขันในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการขายนะครับ ในเรื่องของตัวเลขราคาที่ขายในเรื่องของตัวผลลัพธ์ต่างๆนะครับ ของแจกแถมหรือในเรื่องของพื้นที่ แข่งขันในเรื่องของพื้นที่ แข่งขันในเรื่องของตัวสภาพบ้าน แข่งขันในเรื่องของทำเล แข่งขันในเรื่องของราคาขายที่มีคู่แข่งอีกตั้งเยอะในตลาด พอเราปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราถ่ายรูปโพสต์ไปโฆษณาในหน้าต่างๆ ช่วยโฆษณาหรือโฆษณาในเรื่องของระบบการออนไลน์ต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับ คู่แข่งในสนามจริงเนี่ยเพียบมากเต็มเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ระดับของเราก่อน หรือ เรารู้ข้อดีหรือจุดเด่นของเราก่อนเนี่ยมันไม่ยากเลยครับที่จะทำการตลาดหรือสามารถขายได้รวดเร็ว หรือคนที่ต้องการซื้อเนี่ยสามารถแย่งมาซื้อของเราก่อนได้ เพราะเรามีคำตอบตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ตั้งแต่เรายังไม่ลงมือทำเลยใช่ไหมครับว่าเรารู้แล้วว่าระดับของเราเนี่ยถ้าไปเปรียบเทียบตลาดแล้วเนี่ยอยู่ในระดับไหนขายได้แน่นอน หรือ ทำไปแล้วรู้เลยว่ามันขายไม่ได้แน่หรือขายออกช้า เราจะได้เตรียมตัวหรือวางแผนแก้ไขแก้เคสต่างๆ ได้อย่างเต็มที่นะครับ ทุกอย่างมันมี step บอกเป็นระยะทางหมดแล้วบอกเป็นระยะว่าถ้าไปด่านนี้คุณต้องเจอนี้นะ ปัญหาแบบนี้คุณต้องแก้แบบนี้นะ หรือคุณควรจะไปต่อไหมหรือคุณไม่ควรจะไปต่อ ในนี้จะมีบอกทั้งหมดนะครับ